สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามื้อนี้กิน บักนาวคลุกพริกเกลือนำกันจ้า มาจ้า แซ่บๆเลยค่ะ ช่ำๆเลยพี่น้องมา แซ่บ อืม แซ่บค่ะ มา อืม เดี๋ยวให้แม่กินนี้ก่อน แม่ทำคลิปก่อนแป๊บนึง อืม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  น้องกินไม่ได้ น้องไปกินขนมรอแม่ไป ไป เดี๋ยวแม่กินนี้ก่อน แม่ทำคลิปแป๊บนึง อืม อย่าดันแม่สิ อืม อืม อืมไงขนมอ่ะ แม่เทไว้ให้แล้ว ไป อืม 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 แซ่บขนาดพี่น้อง อืม อืม ยังไม่บ่าย แม่ยังไม่เสร็จ อืมกินจนหมดแล้วพี่น้องเลย อ๋ออย่าดึงสิ ดึงคอเสื้อแม่ทำไมเนาะ อืม อืม คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เลยจ้ะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันไหมค่ะอืมสวัสดี ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ